สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับแตมวิสารออโต้คาร์กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอาใจคนรักรถกระบะกันบ้างนะคะ กับเจ้าตัวนี้ค่ะ Toyota Revo สองจุดสี่ e prerunner Smart Cab ปี สิบหก นะคะ คันนี้เป็นสีเทา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดีไซน์แล้วก็ ฟังก์ชันด้านในเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อน เป็นตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟเดิมๆ แต่ว่ายังสภาพดีใช้งานได้ดีอยู่นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม ตัดกับสีตัวรถสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ Toyota ชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับล้อขอบ สิบเจ็ด สภาพใช้งานได้ดีใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อไป มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าได้มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มความเท่ความทันสมัยเข้าไปอีก แล้วก็สัญลักษณ์ไฮลักซ์ของเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมือจับสีตัดกับตัวรถนะคะ เป็นสีโครเมียม แล้วก็เป็นบันไดข้างให้มาด้วยนะคะ เป็นสีดำเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาถึงที่ตัวด้านหลังของเรากันบ้างนะคะ มาถึงก็เห็นชัดเจนแล้วว่าโลโก้แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยครบจริงๆทั้งหมด สาม จุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Toyota นะคะ โลโก้ Hilux แล้วก็มีตัว E มาให้ด้วยเนาะรุ่น E แล้วก็มีโลโก้ Revo นะคะ สาม จุดครบนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดด้านหลังนะคะ แล้วก็มี เอ่อบันไดบันไดไว้ขึ้นด้านหลังเนาะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดแม็กไลเนอร์ให้ดูนะคะ นี่จะบอกว่าสภาพเดิมๆ แต่ว่ารับรองว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย แล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ เหล็กไว้เกี่ยวแบบไว้เกี่ยวของอะไรอย่างงี้เนาะ คือสภาพด้านในเนี่ยยังดีมากๆ แล้วก็จุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ แล้วพอมาถึงด้านในนะคะ บอกก่อนว่าคันนี้แอร์เย็นมาก สตาร์ทแป๊บเดียวก็คือหนาวแล้วอ่ะมาดูกันที่ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ เรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ แล้วก็แอร์ปรับระบบเป็น manual นะคะ ยังไม่ได้ auto แล้วก็ส่วนหน้าจอนะคะ ก็เชื่อม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ได้หมดนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยคู่หน้านะคะ ส่วนตรงนี้เป็นเกียร์เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มี Eco Mode ให้ด้วย คันนี้นะคะมีลำโพงถึง สี่ ตัว แล้วก็มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะคะ ชึบนี่เอาไว้เก็บของ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ แล้วพอมาถึงด้านหลังนะคะ ก็จะบอกว่านั่งสบายในระดับหนึ่งเลยของ Revo ตัวนี้นะคะ แล้วก็แต้มสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ headroom ก็เหลือนะคะ ไม่ได้แคบไม่ได้ไม่ได้อึดอัดนะคะ นั่งสามคนเนี่ยสบายๆเลยสบายมาก แล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมีความกว้างพอสมควร อย่างที่บอกไปว่ามีลำโพงทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ก็ด้านหลัง สอง ด้านหน้า สอง นะคะ เสียงดังฟังชัดเจนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันค่ะ ว่าจะให้ที่เท่าไหร่ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี แรงม้าของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าก็ถือว่าแรงใช่ย่อยเลยนะ แล้วมาดูกันที่ตัวเครื่องนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ ยังอยู่ครบไม่เคยแกะไม่เคยแงะ สติกเกอร์ข้อควรระวังก็อยู่ครบนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็อยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีความเปื่อย ไม่มีความยุ่ยแบบน่าเกลียดนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันค่ะว่าออปชันเท่านี้ ฟังก์ชันแบบนี้เนี่ย จะให้ราคากันที่เท่าไหร่ค่ะ มาสรุปราคากันนะคะ คันนี้แต้มให้ราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจะบอกว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าแบบเอาไปขนของ เอาไปทำมาหากินอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคเลย และราคาเริ่มผ่อนเพียง เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ นิดหน่อยเท่านั้น และถ้าใครเครดิตดีนะคะ เราฟรีดาวน์ไปเลย ยังไม่พอค่ะ แล้วก็ทางเรานะคะ รับประกันเครื่องหรือว่ารับประกันเกียร์นะคะ สองหมื่นห้าพัน กิโล ก็คือสุดคุ้มมากถ้าออกรถกับวิสารออโต้ของเรานะคะ วันนี้แตมก็มาแนะนำเจ้าตัว Revo ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรอีกเนี่ย อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แตมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ